จั๊กจั่น อคัมย์สิริ ควงเควัฒนาจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนสถานะเป็นสามีภรรยา เปลี่ยนสถานะจากเรียกแฟนเป็นสามีภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ และเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา ถึงแม้จะต้องเลื่อนพิธีมงคลสมรสออกไป เพราะพิษของการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ทั้งคู่ก็ยังคงฤกษ์แต่งเดิมไว้ เพียงแต่เปลี่ยนขนาดของพิธีให้เป็นพิธีการแบบเรียบง่าย โดยมีญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายร่วมงานและเป็นสักขีพยาน พิธีจดทะเบียนสมรสจัดขึ้นที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที จั๊กจั่นมาในชุดสวยหรูสีงาช้างจากแบรนด์คานิต ด้านคุณเควัฒนามาในลุคหนุ่มหล่อสุขุมมาดนุ่มกับสูทสีเบจ ซึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดิมเป็นฤกษ์ที่จะเป็นพิธีมงคลสมรสและงานฉลองมงคลสมรส แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงขอเลื่อนพิธีดังกล่าวออกไป เพื่อความปลอดภัยและสอดคล้องตามมาตรการของภาครัฐขอร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ